วันนี้จะทำสีแบบง่ายๆนะคะ คืออใช้สีเดียว เราจะไม่แบ่งผมนะคะ เราจะทาส่วนนี้ก่อนเลยค่ะ ส่วนซี่แสก เราใช้ เอ สี่สิบหก นะคะ ทาเฉพาะส่วนโคนก่อนนะคะ เพราะว่าตรงโคนเนี่ยเข้มกว่าส่วนปลายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ค่ะ พอ สิบห้า นาทีปุ๊บ เราจะไปทำ Color Bath กันที่เตียงสระนะคะ นอกจาก เอ สี่สิบหก แล้วนะคะ ก็จะมี High เก้าเปอร์เซ็นต์ ปกติทั่วไปเหมือนตรงโคนนี่นะคะ แต่เพิ่มก็คือจะมีแชมพูเข้าไป สีเดียวก็เฟี้ยวได้ เพียงแค่ใช้สีเดียวก็คือ เอ สี่สิบหก เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราได้นางแบบที่ผมที่ผ่านการทำไฮไลท์มาแล้วนะคะ วันนี้จะทำสีแบบง่ายๆนะคะ คืออใช้สีเดียว ใช้ เอ สี่สิบหก นะคะ น้ำตาลอ่อนธรรมชาติเหลือบหม่นนะคะ คือขั้นตอนการทำเราก็จะทาตรงโคนก่อนใช้ เอ สี่สิบหก โดยไฮในกล่องก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะทาส่วนโคนไว้ก่อนทิ้งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนตรงปลายจะทำเป็น color bath ก็คือจะเป็น มีไฮไลท์อยู่แล้ว เราต้องเห็นไฮไลท์เนี่ยโดดเด่นขึ้น แล้วก็ไฮไลท์จะไม่หายหรือ พูดง่ายๆว่าคงคงความมีไฮไลท์สวยหรือหรือหรือว่าโดดเด่นนะคะ ตรงนี้ เราจะไม่ทำที่ ที่โต๊ะนี้นะคะ เพราะว่าเราทำ color bath จะไปทำที่เตียงสระนะคะ โดยใช้สีเดียว สีเดียวก็สวยได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำตรงโคนก่อน เราผสมสีส่วนโคนก่อนนะคะ โดยใช้ เอ สี่สิบหก ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนโคนแค่นี้ประมาณสักสามเดือนเนี่ย เราก็จะใช้แค่กล่องเดียวพอนะคะ ในส่วนทำสี Color Bath เนี่ยคะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ จากสี เอ สี่สิบหก นะคะ ก็จะมีแชมพูผสมเข้ามานะคะ เข้ามาเท่านั้น เพราะว่าส่วนทำ Color Bath เนี่ยจะไปทำที่เตียงสระนะคะ หลังจากที่เราทาที่โคนก่อนนะคะ นี่คือเทคนิคดีๆ ขั้นตอนการทำนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ตอนนี้เรามาผสมครีมส่วนที่โคนก่อนแล้วกันนะคะ มาดูถ้วยแรกกันนะคะส่วนที่ทาโคนนะคะ เอ สี่สิบหก ค่ะน้ำตาลอ่อน ธรรมชาติเหลือบหม่นนะคะ เราจะใช้ ไฮ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตามในกล่องเลยนะคะ ส่วนบำรุงนะคะก็จะเป็นโลชั่นเหมือนเดิมนะคะโซโลชั่น หนึ่งฝานะคะสเปรย์น้ำนมนะคะ หนึ่งฝา โปรตีนนะคะ แค่นี้เองค่ะ สีเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะ ถ้วยนี้นะคะทาเฉพาะส่วนโคนนะคะส่วนถ้วยที่สองนะคะของเราก็จะทำส่วนปลายเป็น Color Bar นะคะก็คือจะมี เอ สี่สิบหก นะคะก็จะมี โซลูชันนะคะก็จะมีสเปรย์น้ำนม ส่วนที่เพิ่มมานั้นก็คือจะเป็นแชมพูนะคะเพิ่มเข้ามานั่นแหละคือเป็นเทคนิค Color Bar นะคะเดี๋ยวเรามาผสมให้พวกเราได้ดูกันเลยนะคะในกล่องจะไฮอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะนี่คือครีมเบอร์ เอ สี่สิบหก ค่ะส่วนปลายที่ผมยาวเราต้องใช้สองกล่องนะคะ ถ้าผมสั้นก็อาจจะใช้แค่กล่องเดียวนะคะตามสภาพลูกค้าที่ผมหนาผมบางนะคะส่วนอาหารผมก็เหมือนกันนะคะถ้าผมหนาเราก็เพิ่มจากฝาเดียวก็เป็นสองฝา ต่อไปค่ะก็จะเป็นแชมพูที่เพิ่มเข้ามาที่คำว่า Color Bath นะคะเราจะใช้เท่ากับขวดไฮโดรเจนตรงนี้เลยนะคะหนึ่งกล่อง หนึ่งขวดถ้าเราใช้ ครีมโกกสองกล่องแชมพูสองขวดเหมือนกันนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็สเปรย์น้ำนมนะคะ หนึ่งฝาโซลูชั่นนะคะหนึ่งฝาค่ะค่ะแล้วก็จะมีน้องเล็กสุดท้ายนะคะคอลลาเจนค่ะเพิ่มคอลลาเจนเข้าไป นะคะทำให้ผมเรา มีคอลลาเจนบำรุงในขณะทำสีแค่นี้เองนะคะเราก็จะได้เป็นหลักสูตร Color Bath ส่วนปลายคือจะไปทำที่เตียงสระนะคะเตียงชุดนี้นะคะถ้วยนี้ส่วนนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะมาทำส่วนโคนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทาโคนกันเลยนะคะเราจะไม่แบ่งผมนะคะเราจะทาส่วนนี้ก่อนเลยค่ะส่วนซี่แสกคือตรงเนี้ยเราต้องทาก่อนเลยค่ะ ค่ะ เพราะตรงนี้ส่วนเป็นที่ผมลูกค้าเขาแสกมานะคะมันก็ต้องเห็นก่อน เลยส่วนที่เข้มๆนะคะเลยมานิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว พอเราทาตรงนี้เสร็จแล้วนะก็แบ่งเป็นสี่แบ่งสี่เสร็จแล้วก็ทากรอบหน้าก่อนค่ะทากลาง ทาด้านหน้านะคะกรอบหน้าเลย แบ่งเป็นชั้นๆขึ้นไปค่ะเดี๋ยวหลังที่จะทากรอบกรอบหน้าแล้วแล้วก็รอบศีรษะเลยนะคะแล้วก็ผ่าสี่เลยนะคะ กลางแล้วก็ข้างแล้วเราก็มาแบ่งเป็นชั้นๆขึ้นไปเฉพาะ โคนนะคะอย่างนี้เลยนะคะเราใช้ เอ สี่สิบหก นะคะทาเฉพาะส่วนโคนก่อนนะคะ เพราะว่าตรงโคนเนี่ยเข้มกว่าส่วนปลายอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที ค่ะพอสิบห้านาทีปุ๊บเราจะไปทำ Color Bath กันที่เตียงสระนะคะ โดยใช้สีเดียว เพียงแต่เพิ่มแชมพูเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาครบ สามสิบ นาทีนะคะ จากที่เราลงโคน เอ สี่สิบหก นะคะ เฉพาะโคนอย่างเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็น Color Bath นะคะ คือมีสีอะไรบ้าง ก็คือจะมีสีเดียวก็คือสี เอ สี่สิบหก High เก้าเปอร์เซ็นต์ ปกติทั่วไปเหมือนตรงโคนนี่นะคะ แต่เพิ่มก็คือจะมีแชมพูเข้าไป หลอดหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งขวดนะคะ ขวดไฮโดรเจนนะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากันเลยค่ะ เราผสมทิ้งไว้เลยนะคะ เพื่อให้สีทำงานเข้ามานะคะ นี่คือ Color Bath นะคะ เหลวๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือลงที่ผมได้เลย เราจะให้ลูกค้าเอียงนิดนึงค่ะ ทาส่วนท้ายทอยก่อนเลยค่ะ ทีละน้อยๆนะคะ เราจะทาให้ทั่วนะคะ คลี่ผมส่วนรอยต่อตรงโคนค่ะ การทำแบบนี้จะง่ายกว่าที่เรานั่งที่เก้าอี้นะคะ เราลูดมาถึงปลายเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ช่อต่อไปนะคะ ง่ายๆทำให้เร็วนะคะ เพราะว่าสี Color Bath เนี่ยเราจะไม่ให้สีมันหนา เราต้องการให้สีบางๆ เพราะว่ามีไฮไลท์อยู่แล้วนะคะส่วนตรงปลายเดี๋ยวเราจะมานวดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาใส่ช่วงรอยต่อ ใส่รอยต่อไว้ก่อนเลยค่ะ เน้นตรงปลาย ส่วนตรงปลายจะติดยากกว่าตรงโคนนะคะ แล้วก็เน้น ใส่ครีมเยอะๆ พอเรา นวดทั่วแล้วนะคะ ทาทั่วแล้วเราจับเวลานะคะ เราจะจับเวลาไว้ประมาณสิบนาที แล้วก็มาเปิดผมดูทีนึงว่าสีมันเกาะ อย่างที่เราเอ่อพอใจไหมค่ะ หรืออยากให้สีติดมากกว่านี้เราก็ทิ้งนานได้อีกห้านาทีสิบนาทีนะคะ คลี่ผมดูตลอดเวลาค่ะ สี Color Bath เนี่ยจะสีบางๆนะคะ ไม่ได้หนาหรือว่าดูหนักๆนะคะ เบาๆ เพราะน้องมีไฮไลท์อยู่แล้ว เพิ่มประกายไฮไลท์ ถ้าเราอยากให้เกาะเยอะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ แต่อย่างเงี้ยเราต้องการให้สีบางๆก็น่าจะ สิบห้า นะคะ แต่เราก็จะมาคลี่ดูก่อนนะคะ จะมาคลี่ดูก่อนว่าสีติดมากน้อยประมาณไหน ครีมเข้าไปเส้นผม ให้ครีมทำงานเร็วมากขึ้นค่ะ Color Bath นะคะ เพราะบางจุดเราอาจจะทาไม่ทั่ว พอเรานวดไปนวดมาเนี่ยค่ะ มันสีมันจะได้เข้าถึงเส้นผม คลี่ตลอดเวลานะคะ ดูว่าสีมันเข้าถึงไหม เราจะได้พื้นผมที่ตามชาร์ตสีเลยนะคะ เอ สี่สิบหก ส่วนไฮไลท์เราจะได้โดดเด่นขึ้นมาอีก สภาพผมแบบไหนทำ Color Bath ได้บ้างก็คือผมที่ผ่านการฟอกค่อนข้างสว่างและทำไฮไลท์มาแล้วนะคะ ถึงจะทำได้ เฉพาะผมที่สว่างเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราล้างผมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะมีตัวบำรุงค่ะ จะเป็นคอลลาเจนนะคะ เรานวดครีมคอลลาเจนเข้าไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวบำรุงโปรตีน นะคะ เราจะเพิ่มโปรตีนเข้าไป เป็นไงบ้างคะ สีเดียวก็เฟี้ยวได้ เพียงแค่ใช้สีเดียวก็คือ เอ สี่สิบหก เท่านั้นเองนะคะ เพียงแต่ว่าต้องคนเราใส่สีก่อน ยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ ส่วนปลายก็ทำ color bar ที่เตียงสระนะคะ เราได้แบบนี้ สีสวยแบบนี้ง่ายๆ สีเดียวนะคะ เอ สี่สิบหก นะคะจำแม่นๆนะคะ ถ้าชอบสีนี้กดติดตามให้กับเบอร์ลีน่าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ